นิ้วหนึ่ง ประมาณโอเค
แล้วตัวนี้กระดาษห่างจากตัวนี้ใช่ไหม
ห่างหน่อยไม่งั้นมันชิดไงยิ่งเข้าแล้วมันก็จะเกยขึ้นไป
ถ้าความคิดของผมถ้าชิดแสดงว่าตัวนี้มีตัวกั้นให้แล้วมันจะสะดวกไม่ใช่ใช่ไหม
เอาไม่ใช่ฮะแต่ทีนี้เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษลงกระดาษกอปล่อยลงมา ปล่อยลงมาใช้เท่าไหร่ให้ปล่อยให้เกินใช้เมตรหนึ่งปล่อย2 เมตร
พอผมขอเริ่มต้นใหม่ได้ไหม
โอเค
ผมปิดเครื่องนะพี่
ปิดเครื่องทำเองตัวนี้ทำเองลองม้วนกระดาษเก็บเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
แล้วเราเปิดตรงนี้เปิดปึ๊บสวิตช์แล้วเปิดตัวทำงานเปิดอย่างนี้ยังไง
เปิดได้เลย ตรงนี้จริงๆแล้วมันไม่เราไม่ต้องไปตั้งอะไรเลยก็คือเปิดแล้วใช้ได้เลย เนี่ย เปิดสมมติว่าตอนนี้ความเร็ว500แรงกด200อันนี้ก็โอเคแล้วล่ะก็คือใช้ได้เลยไม่ต้องตั้งอะไรทั้งนั้นเปิดใช้งานได้เลย ทีนี้เอาหัวเข้ามาในกระดาษนิ้วหนึ่ง เนี่ยอันนี้ก็คือสตาร์ทเครื่องพร้อมใช้งานแค่นั้นเอง
เอาหัวเข้ามาเดี๋ยวผมก็เอาหัวผมเนี่ยหมุนเข้าไป
<laughs> หัวปากกาไม่ใช่หัวเงาะ
หนึ่ง หนึ่งนิ้วเอาหัวเข้าไปผมก็ได้
<laughs> เสร็จแล้วก็สั่งพอดแค่นั้นเองเครื่องก็คือตั้งแค่เนี้ยวิธีการตั้งเครื่อง เดี๋ยวคุณอื่นลองตั้งดูไหม
ตั้งได้
โอเค